งอระบบขนส่งไทยไปตลอดกาล รถไฟไทยที่โลกต้องตะลึง Korat Royal Festival Express สองพันยี่สิบหก รถไฟที่ไม่ได้เป็นแค่การเดินทาง แต่คือสัญลักษณ์ของอนาคต ในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยกำลังจะเปิดตัว รถไฟความเร็วสูงแห่งศตวรรษ เส้นทางกรุงเทพมหานครโคราชที่ถูกขนานนามว่าเป็นเส้นทางแห่งเทศกาล ความรุ่งเรืองและเทคโนโลยีระดับโลกเพราะนี่คือครั้งแรกที่ประเทศไทยร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำจากยุโรป และญี่ปุ่นเพื่อสร้างรถไฟที่ผสมผสาน ความหรูหราแบบราชวงศ์ กับนวัตกรรมแห่งอนาคต โครงการนี้เริ่มต้นจากแนวคิดของรัฐบาลไทยที่ต้องการยกระดับระบบรางให้เป็นมากกว่าแค่การขนส่ง แต่เป็นประสบการณ์ทางวัฒนธรรม ที่ผู้โดยสารจะได้สัมผัสตั้งแต่ก้าวแรกที่ขึ้นขบวน ลองจินตนาการดูสิครับ รถไฟที่ตัวถังภายนอกสะท้อนแสงเหมือนคริสตัล วิ่งตัดผ่านทุ่งสีเขียวของภาคอีสานด้วยความเร็วกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมเสียงดนตรีไทยผสมอิเล็กทรอนิกส์ที่บรรเลงเบาๆในทุกโบกี้ ภายในขบวน Royal Festival Express ถูกออกแบบโดยทีมดีไซเนอร์ไทยร่วมกับสตูดิโออิตาลีที่มีชื่อเสียงระดับโลก ทุกที่นั่งหุ้มด้วยหนังแท้จากเชียงใหม่ ตกแต่งด้วยไม้สักทองแท้จากภาคเหนือ และมีระบบไฟเลดเปลี่ยนเฉดสีได้ตามอารมณ์ของผู้โดยสาร แต่สิ่งที่ทำให้โลกตะลึง ไม่ใช่แค่ความเร็วหรือความหรูหรา คือการเชื่อมโยงวัฒนธรรมกับเทคโนโลยีอย่างลงตัว รถไฟขบวนนี้จะพาผู้โดยสารเดินทางผ่านจุดสำคัญทางประวัติศาสตร์ของไทย เช่น อยุธยา เมืองหลวงเก่าแห่งความรุ่งเรือง สระบุรี เมืองแห่งธรรมชาติ และสุดท้ายคือ นครราชสีมา หรือโคราชเมืองที่กำลังถูกยกระดับให้เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมอีสานแห่งอนาคต และในทุกสถานีจะมี Festival Zone พื้นที่จัดงานเฉลิมฉลองที่เปลี่ยนไปทุกฤดูกาล เช่นเทศกาลโคมไฟอยุธยา งานวัฒนธรรมผ้าไหมโคราช และตลาดอาหารไทยสี่ภาคที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกสามารถลงจากรถไฟและร่วมสนุกได้ทันที นี่คือแนวคิดใหม่ของการท่องเที่ยวเชิงราง ที่ไม่ได้เน้นแค่การเดินทางจากจุด A ไปจุด B แต่เป็นการเดินทางที่มีชีวิต ทุกกิโลเมตรมีเรื่องราวและทุกสถานีคือความทรงจำ เสียงบรรยายช้าลงนุ่มนวลขึ้น รู้ไหมครับว่ารถไฟขบวนนี้ใช้ระบบพลังงานไฟฟ้าแบบไฮบริดที่สามารถลดการปล่อยคาร์บอนได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการเดินทางหนึ่งครั้งซึ่งถือเป็นสถิติใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เทคโนโลยีเบื้องหลังนั้นถูกพัฒนาร่วมกับทีมวิศวกรจากอิตาลีและญี่ปุ่น โดยใช้ระบบรางแม่เหล็ก Smart Levitation Rail ที่ช่วยลดแรงเสียดทานและเสียงรบกวน ทำให้การเดินทางเงียบสนิทแม้ใช้ความเร็วสูงสุด ในขบวนยังมีระบบ เอ ไอ Concierge หรือผู้ช่วยอัจฉริยะที่จะตอบคำถาม แนะนำอาหาร หรือแม้แต่ช่วยจองโรงแรมปลายทางได้แบบเรียลไทม์ผ่านหน้าจอส่วนตัวของผู้โดยสาร ทุกอย่างในรถไฟนี้ถูกควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่การตรวจสอบความปลอดภัยของราง การตรวจจับอุณหภูมิภายในไปจนถึงการจัดการพลังงานแบบเรียลไทม์ และสิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ โบกี้พิเศษระดับราชวงศ์ ที่จะเปิดให้บริการเฉพาะช่วงเทศกาลใหญ่ เช่นงานสงกรานต์และปีใหม่ไทย ภายในตกแต่งด้วยลวดลายทองคำแท้และประดับด้วยคริสตัลจากอิตาลี พร้อมห้องอาหารสุดหรูที่เสิร์ฟเมนูระดับมิชลินสตาร์โดยเชฟไทยชื่อดัง เสียงบรรยายเร้าใจขึ้นอีกครั้ง เมื่อขบวน Korat Royal Festival Express แล่นออกจากกรุงเทพมหานครผู้โดยสารจะได้เห็นวิวตึกสูงของเมืองหลวงค่อยๆเปลี่ยนเป็นทุ่งข้าวอันอุดมสมบูรณ์ เสียงหวูดของรถไฟผสมกับเสียงดนตรีไทยร่วมสมัย ทำให้การเดินทางครั้งนี้ไม่เหมือนใคร และเมื่อถึงโคราช ทั้งเมืองจะสว่างไสวไปด้วยแสงไฟนับหมื่นดวง เพื่อเปิดฉาก Korat Royal Festival สองพันยี่สิบหก งานเฉลิมฉลองที่รวบรวมวัฒนธรรม อาหารและดนตรีจากทั่วไทยไว้ในงานเดียว ภายในงานจะมีการแสดงโดรนสามมิติที่เล่าประวัติศาสตร์การพัฒนาระบบรางไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า จนถึงยุคดิจิทัลพร้อมเพลงธีม Journey of Siam ที่แต่งขึ้นเพื่อโครงการนี้โดยเฉพาะ เสียงบรรยายเบาลงแฝงอารมณ์ภูมิใจ นี่คือครั้งแรกที่โลกจะได้เห็น รถไฟแห่งวัฒนธรรม ที่ไม่ใช่แค่พาหนะแต่คือการแสดงออกของความภาคภูมิใจในความเป็นไทย สื่อต่างประเทศจากญี่ปุ่นจีนยุโรปและสหรัฐอเมริกาต่างยกย่องว่า Royal Festival Express คือหนึ่งในโปรเจกต์ที่รวมความงามของเอเชียเข้ากับนวัตกรรมตะวันตกได้อย่างลงตัวที่สุด และที่สำคัญ โครงการนี้ยังถูกออกแบบให้รองรับอนาคตของ Smart City โคราช เมืองต้นแบบแห่งใหม่ที่จะเชื่อมโยงระบบรางเข้ากับระบบขนส่งอัจฉริยะ ทั้งรถยนต์ไฟฟ้ารถไร้คนขับ และโดรนขนส่งสินค้า ทุกเส้นทางทุกโบกี้ทุกไฟที่ส่องบนทางรถไฟนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยแนวคิดเดียวคือ ประเทศไทยสามารถเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีและวัฒนธรรมของเอเชียได้ เสียงเร่งเร้าแบบภาพปิดท้าย และนี่แหละครับ Korat Royal Festival Express สองพันยี่สิบหก รถไฟที่ไม่ได้แค่ทำให้โลกตะลึงแต่ยังทำให้โลกหันกลับมามองประเทศไทยอีกครั้ง ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเมื่อเสียงหวูดแรกดังขึ้นจากสถานีกรุงเทพมหานคร นั่นจะเป็นสัญญาณของยุคใหม่แห่งการเดินทางที่จะพาไทยเข้าสู่อนาคต ประเทศไทยกำลังจะกลายเป็นจุดหมายของเทคโนโลยีและวัฒนธรรม และรถไฟขบวนนี้ คือ สัญลักษณ์ของความภูมิใจที่ทั้งโลกต้องยอมรับ เสียงจบพร้อมดนตรีอลังการ นี่คือ Thailand's Train That Amazed the World Korat Royal Festival Express สองพันยี่สิบหก เตรียมพบกับเทศกาลสุดยิ่งใหญ่ ที่คุณจะไม่มีวันลืม